เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาทำหัวผุบผุบผุบโผโผ เต่า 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 เต้นสิลูก เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาทำหัวผุบผุบผุบโผโผ เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาทำหัวผุบผุบผุบโผโผ เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาทำหัวผุบผุบโผโผ เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาทำหัวผุบผุบผุบโผโผ เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาทำหัวผุบผุบผุบโผโผ เต่า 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 ร้องยังไงลูก อ่ะ ร้องพร้อมกัน เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมาทำหัวผุบผุบผุบโผโผ เหนื่อย เหนื่อยแล้ว ฮะ ร้องเป็นเปล่า ทำไง เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา